สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูฝน
สวัสดีค่ะคุณปา
ค่ะ สัปดาห์นี้ครูปาและครูฝนจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักและความสำคัญของการสื่อสารใช่ค่ะ
สื่อสารค่ะใช่แล้วค่ะ
การสื่อสารมีอะไรบ้างและเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารมีอะไรครูฝนคะที่ครูปาพูดกับครูฝนเนี่ยเป็นการสื่อสารใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะโดยการสื่อสารโดยการใช้คำพูดค่ะ
อันนี้สื่อ ใช่ค่ะ เป็นการสื่อสารที่ครูปาพูดให้ครูฝนฟังนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ครูปาอัดคลิปให้เด็กๆดูนี่ก็คือการสื่อสารนะคะยกมาหนึ่งตัวอย่าง
การสื่อสารใช่แล้วค่ะ แล้วก็การสื่อสารมีหลายประเภทเลยค่ะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูปาพูดไปนะคะคือการสื่อสารผ่านคำพูดค่ะแล้วก็มีอีกนะคะการสื่อสารผ่านตัวหนังสือค่ะเราอาจจะเป็นเขียนจดหมายเขียนข้อความใส่ในกระดาษ
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์การสื่อสาร
ใช่ค่ะ
ผ่านทางโทรทัศน์ทีวี
วิทยุ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดติดตามชมกันในคลิปวิดีโอที่ครูปาและครูฝนจัดนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนในหน่วยการสื่อสาร
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร การติดต่อสื่อสารนะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ โดยมีเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารนั่นเองค่ะ แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟน จดหมาย คอมพิวเตอร์ หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ และวิทยุค่ะ สอง การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะ ผู้ที่อยู่ต้นสายและปลายสายสามารถพูดคุยโต้ตอบกันอย่างชัดเจนและรวดเร็วค่ะ ซึ่งประเภทโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดดังนี้ค่ะ โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์กดแป้น และโทรศัพท์แบบหมุนแป้นนั่นเองค่ะ สาม การติดต่อสื่อสารทางคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะคะเป็นอุปกรณ์ที่มีความทันสมัย และยังสามารถใช้ในการสื่อสารได้ด้วยการส่งเมลหากันนั่นเองค่ะ ค่ะและการสื่อสารข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะคะ คือการถ่ายโอนข้อมูลหรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้ส่งต้นทางกับผู้รับปลายทางค่ะ ทั้งข้อมูลประเภท ข้อความ รูปภาพเสียงหรือข้อมูลสื่อผสม โดยผู้ส่งต้นทางนะคะ ก็จะส่งข้อมูลผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ สี่ การติดต่อสื่อสารทางแท็บเล็ต แท็บเล็ตนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารการเรียนรู้ การเรียนการสอนแทนหนังสือได้ค่ะ โดยมีความรู้ให้อ่าน มีแบบฝึกหัดให้ทดลองทำด้วยโปรแกรมง่ายๆนั่นเองค่ะ ห้า การติดต่อทางสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนนะคะ คือโทรศัพท์ที่รวมเอาความสามารถแบบคอมพิวเตอร์นะคะ ไว้ในโทรศัพท์ โดยผู้ใช้นะคะสามารถเพิ่มเติมแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ตามความต้องการค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆได้ดูในคลิปที่ครูฝนและครูปาจัดนำมาแล้วเนาะว่าเครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้างครูฝนยกตัวอย่างเลยค่ะ
ค่ะมีซองจดหมายนะคะ เมื่อก่อนนะคะจะใช้ใช้ในการเขียนจดหมายส่งหากันนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เทคโนโลยีก้าวไกลไปมากแล้วนะคะ ก็จะเป็น โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรทัศน์ค่ะ
วิทยุนะคะการสื่อสารเนาะแล้วก็เด็กๆคะการสื่อสารมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามากเลยโดยการที่เราต้องติดต่อการทำงานหรือติดต่อใช้ในเรื่องการทำธุรกิจทำงานต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองเด็กๆก็ต้องพึงใช้การสื่อสารแม้แต่ตัวเด็กๆก็ต้องใช้การสื่อสารโดยการชมคลิปจากครูปาและ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่
ครูฝนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
จ้าแล้วก็หลังจากนั้นครูฝนคะ
ค่ะ อย่าลืมใบงานที่ครูปาและครูฝนนำไว้ในท้ายคลิปด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆอย่าลืมทำมาส่งให้ครูปาและครูฝนด้วยเนาะสำหรับเด็กที่อยู่ที่บ้านนะคะวันนี้ครูปาและครูฝนต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ